สวัสดีครับ ผมดร.ณัฐพล โพธิ์วิจิตรครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าเราจะหยุดวงจรการอักเสบในโรคตาแห้งได้อย่างไร นะครับ อันดับแรกเนี่ยผมอยากจะพูดก่อนว่าโรคตาแห้งคืออะไร ตาแห้งเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของน้ำตาและบริเวณผิวส่วนหน้าของดวงตานะครับทำให้มีอาการต่างๆที่ไม่รู้สึกทำให้ตาไม่สบายรบกวนการมองเห็นนะครับอาการของโรคตาแห้งมีอะไรบ้างนะครับที่เราเห็นได้ชัดก็คือเกิดการระคายเคืองตานะครับรู้สึกต้องกระยี่ตาเนี่ยตลอดเวลานะครับแล้วก็เหมือนกับมีสิ่งปกติแปลกปลอมอยู่ในตาทำให้รู้สึกแสบร้อนปวดตาเจ็บตามองเห็นภาพไม่ชัด ตาพร่าและแพ้แสงได้สาเหตุหลักๆทุกวันนี้คือเกิดจากการที่ว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยจะใช้มือถือนะครับซึ่งมีแสงสีน้ำเงินหรือแสงสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะและรวมไปถึงการใช้คอมพิวเตอร์นะครับเพ่งหน้าจอเป็นเวลานานนะครับทำให้ตาเกิดการระคายเคืองอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักอันหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับจากสภาพปัจจัยภายนอกก็คือว่าทั้งฝุ่นนะครับละอองรวมไปถึงเชื้อโรคที่อยู่ในสภาพอากาศเนี่ยรวมไปถึงฮอร์โมนที่ไม่สมดุลของร่างกายนะครับ สิ่งต่างๆนี้ก็เลยส่งผลทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดการ ต่อมน้ำ ร่างกายผลิตสารก็เรียกว่า สารไซโตไคน์หรือสารในกลุ่ม metalloproteinase แล้วก็ chemokines เข้ามาสุดท้ายสารนี้ก็เลยเหนี่ยวนำทำให้ร่าง ตาเรานี่เกิดการอักเสบจนนำมาสู่สายตาแห้ง นะครับนี่คือปัจจัยหลักๆของมันทำให้เกิดขึ้น เมื่อปัจจัยต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเราต้องรู้จักวิธีการป้องกันตัวเราเองด้วยนะครับก็คือหนึ่งเราต้องอยู่ในสภาพอากาศหรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่เป็นพิษนะครับไม่มีฝุ่นละอองมากมาย แต่การที่เราจะป้องกันเช่นนั้นได้เราก็ต้องมีการเสริมในผลิตภัณฑ์อาหารนะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหนึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารอันหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือบิลเบอรี่นะครับซึ่งบิลเบอรี่มาจากแหล่งกำเนิดมาจากอเมริกาใต้นะครับแล้วก็มีสายพันธุ์ต่างๆถึง 400-500 สายพันธุ์นะครับตัวบิลเบอรี่เนี่ยนะครับมันมีสารสำคัญหนึ่งในตัวที่สำคัญมากก็คือ delphinidin นะครับแล้วก็ malvidin นะครับแล้วก็ cyanidin ซึ่งสารสำคัญเหล่านี้นะครับมันรวมกลุ่มกันเราเรียกสารใหญ่กลุ่มใหญ่นี้ว่าแอนโทไซยานินนะครับแล้วก็จากการวิเคราะห์และวิจัยเราพบว่าในบิลเบอรี่นะครับมีสารแอนโทไซยานินเนี่ยสูงสุด นอกเหนือจากนั้นเมื่อสักครู่ที่ผมได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมนะครับที่เป็นพิษ สิ่งต่างๆที่ทำมาก็คือทำให้เราเนี่ยมีอนุมูลอิสระเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายเรามากด้วยเช่นกันจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษเนี่ยมันมีตั้งแต่แสง UV นะครับแล้วก็จากในเรื่องของ บางคนดูดบุหรี่หรือบางคน ก็ทานในพวกยาเคมีเป็นเวลานานสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันล้วนแต่ทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับสารพิษหรือแล้วก็ก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าอนุมูลอิสระ เมื่ออนุมูลอิสระเข้ามาสู่ร่างกาย อนุมูลอิสระเหล่านี้ก็จะมาจับ กับในตรงส่วนที่เป็นที่เราเรียกว่าในส่วนที่เป็น cell membrane ซึ่งมักจะมีพวกไขมันอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าเลือกไปใช้วิตามิน หรือสาร antioxidant ที่มันอยู่ในส่วนที่เป็นเรียกว่าที่เป็นละลายในไขมันได้ ที่เราใช้นิยมส่วนใหญ่ก็คือสารในกลุ่มของวิตามิน E เมื่ออนุมูลอิสระต่อต้านได้ผลก็เลยทำให้หนึ่งนะครับปัญหาของการทำให้เกิดการระคายเคือง และเกิดการอักเสบนี้ก็จะลดลง นะครับแล้วรวมไปถึงกับสารที่เราผมพูดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับในสารในกลุ่มของบิลเบอรี่นะครับในกลุ่มของ delphinidin มันก็จะช่วยกันนะครับ synergistic กันทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เรากินหรือเราใช้เนี่ยมันได้ผลต่อร่างกาย แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างน้ำตาออกมาได้ปกติ แล้วก็ไม่เกิดการอักเสบและระคายเคืองในดวงตานะครับนี่คือกลไกการรักษาหรือกลไกของการใช้ผลิตภัณฑ์ในแง่ของการรักษาในโรคเกี่ยวกับดวงตานะครับผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้สั้นๆนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ